สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัย เจอที่ไรก็ไม่พ้นผ้าศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ มีแต่งานผ้าทอมือ ผ้าทำมือเท่านั้นนะคะ ผืนนี้อยากให้ได้ชมเพราะว่าความงดงามความละเอียดของเชิงซิ่นนะคะ เป็นซิ่นตีนจกออกแบบแบบ คนที่อยากได้นะคะ ออกแบบใหม่คือตัวพื้นซิ่นเป็นผ้าพื้นธรรมดาค่ะ แต่ตรงนี้ขอบอกว่าเป็นงานจกหัวจกท้ายที่ใส่สีได้แบบว่า ดูดีอะค่ะ สีไม่โดดเด่น สีจะแบบว่า ไงนะคะ สีแบบว่ากลมกลืน สีอ่อนๆ ละมุนทั้งผืนค่ะ จกเพื่อความเก๋อยู่ข้างบนนี้นะคะ แต่ตัวสีตัวพื้นก็จะเรียบ ไม่มีลาย จะเน้นที่ เชิงแล้วก็ด้านบนนะคะ เวลาใส่ก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นความต้องการของคนที่เขาอยากได้นะคะ นกเห็นว่า เชิงค่ะ เชิงงานละเอียดมาก ซึ่งดอกนี้นะคะ เป็นดอกเล็กค่ะ เห็นไหมคะ เป็นดอกเล็ก เขาทำดีและใส่สีสวยค่ะ สีไม่ สะดุดโดดเด่นนะคะ เห็นไหมคะ สีจะเรียบร้อย สีผู้ดีเลยค่ะ อันนี้ค่ะ นกให้ดูชัดๆนะคะ งานละเอียดไหมคะ เห็นไหมคะ นกซิกแซกซิกแซก อันนี้คืองานจกมือนะคะ จกมือแท้ๆ สีที่ใช้อ่ะ สีนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็เขียว แต่ว่าเขียวเขาดูนะคะ เขียวจะแบบว่า ไม่ใช่เขียวสีนั่นละอันนี้ก็จะเป็นสีโอรส อันนี้เหลืองไข่ อันนี้ สีนี้นะคะ สีนี้สีเหมือน อะไรนะ ควันบุหรี่อะค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ สวยโดดเด่นทั้งผืนเลยค่ะ งานละเอียดเห็นไหมคะ ลายเล็กๆเนี่ย แม้แต่สร้อยพร้าวนะคะ แล้วเครือวันตรงนี้ฟันปลา เห็นไหมคะ เล็กๆ แล้วขอตรงนี้ ก็ใส่สีเขียว อันนี้ลายตรงนี้เป็นลายเครือกลางนะคะ ซึ่งเป็นงานลายดอกเล็กอยู่แล้ว ก็จะมีความละเอียดมากขึ้นนะคะ ใส่สีไม่กี่สี ตรงกลางให้โดดเด่นด้วยสีขาว ก็จะเป็นสีเขียว โอรส ครีม แล้วก็สี เทาเทาควันบุหรี่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเนี่ยสีสีค่ะ สวยงามโดดเด่นไหมคะ ที่อยากให้ได้ชมคืออยากให้ชม คือเชิงผืนนี้ซึ่งมีความละเอียดงดงามใส่สีได้สวยมากค่ะ บนพื้นสีแดง แดงขำนะคะ เนี่ยค่ะนกให้ดู อันนี้เป็นงานจกมือนะคะ เห็นไหมคะว่ามันละเอียดสร้อยสาข้างล่างไม่ต้องพูดถึงนะคะ เห็นไหมคะ ละเอียดยิบเลยค่ะ อันนี้งานจกมือค่ะ เน้นเลยค่ะว่างานจกมือ คุณค่ามีคุณค่าและมีราคามากเลยค่ะ เห็นไหมคะ แทบจะไม่เห็นผ้าพื้นเลยค่ะ จะเห็นผ้าพื้นก็ตรงที่เป็นนกคาบสองแถวบนล่าง นอกนั้นก็จะทึบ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 หมดเลยค่ะ นี่นะคะ ราคาจึงค่อนข้างสูงค่ะ เพราะว่าบางทีดอกเดียวกันแต่ความละเอียดของการทำแตกต่างกันเห็นไหมคะว่า คือช่องว่างที่เป็นสีแดงที่เป็นสีพื้นแทบไม่มีเลย งานผืนนี้เลยราคาแพงมาก ราคาเท่าอาจจะเท่าๆกับตัวที่เป็นซิ่นเกี๊ยะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบชมความงามของซิ่นศรีสัชนาลัยนะคะ งานทำมือหรือผ้าฝ้ายทอมือของที่นี่นะคะ นกฝากกดถูกใจ หรือว่ากดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นกหาผ้างามๆให้ชมกันอีกนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ